แล้วนี่คือ 3 เหตุผลที่ทำให้คนโสดจะต้องขึ้นคานเป็นเวลานานนะครับครูไม่ได้บอกว่าความโสดเนี่ยมันดีหรือไม่ดีความโสดเนี่ยมันถูกหรือผิดแต่คลิปนี้เนี่ยครูจะให้ความรู้เกี่ยวกับการแก้ปัญหาความโสดสำหรับคนที่อยากลงจากคานครับเทคนิคที่1ครับทำไมคุณถึงยังคงเป็นโสดและเป็นโสดในระยะเวลานานนั่นคือเวลาคนมองเข้ามาที่เราเนี่ยครับเขาจะรู้สึกว่าเราเนี่ย no want ครับคือเราไม่มีความต้องการครับนะความอยากมีอยากได้อยากเซ็กต่างๆพวกนี้ครับคนรู้สึกว่า เขารู้สึกว่าเขาไม่ต้องการครับส่วนหนึ่งมันเกิดจากบุคลิกภาพของเรานะครับคือสีหน้าท่าทางนะครับอาจเป็นคนที่ไม่ค่อยมีอัธยาศัยยิ้มแย้มสักเท่าไหร่หรืออีกส่วนหนึ่งมันเกิดจากบุคลิกภาพและการแต่งตัวครับหลายคนเนี่ยโฟกัสแต่เรื่องของการหาเงินโฟกัสแต่เรื่องของการทำงานเงินเงินเงินงานงานงานจนลืมดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองครับปล่อยให้หน้าของตัวเองเป็นสิวเครอะเป็นหลุมเป็นบ่อต่างๆพวกนี้ครับมันจะทำให้คนเนี่ย no want ครับคือไม่มีความต้องการในตัวเรานั่นเองครับข้อที่2ครับนั่นก็คือเรื่องของ no trust ครับคือคนไม่ไว้ใจเราครับในความไม่ไว้ใจในที่นี้เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ไว้ใจว่าเราจะเป็นโจรนะครับฉกชิงวิ่งราวต่างๆไม่ใช่ครับแต่ความไม่ไว้ใจในที่นี้คือเขาคิดว่าคุณมีแฟนแล้วเขาคิดว่าคุณไม่โสดแล้วเขาคิดว่าคุณมีครอบครัวแล้วหรือเขาคิดว่าคุณเนี่ยเลอค่าเกินไปคุณสูงส่งเกินไปคุณเป็นดวงดาวคุณเป็นดอกฟ้าเขาเป็นหมาวัดต่างๆพวกนี้ครับเขารู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยมันห่างชั้นกันเกินไปมันห่างไกลกันเกินไปครับเพราะงั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามครับที่คนคิดกับคุณแบบนี้มันจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่คนไม่กล้าเข้าหาคุณนั่นเองครับเพราะงั้นเนี่ยวิธีแก้ข้อนี้คืออะไรครับคือให้คุณเป็นคนที่อัธยาศัยดีครับกล้าที่จะพูดกับคนอื่นก่อนกล้าที่จะทักทายก่อนกล้าที่จะสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณต้องเป็นคนที่อัธยาศัยดีครับเพราะเมื่อไหร่ก็ตามครับที่คนรู้สึกว่าคุณเนี่ยเข้าถึงยากจังเลยนะครับคุณเนี่ยสงสัยจะมีแฟนแล้วมั้งสงสัยจะมีสามีแล้วสงสัยจะมีภรรยาแล้วคือคนเขาคิดไปเองครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ได้บอกออกไปอย่างชัดเจนข้อที่3ครับนั่นคือเรื่องของการ no urgency ครับคือมันไม่มีความเร่งด่วนว่าฉันจะต้องรีบเข้ามาจีบคนนี้ฉันจะต้องรีบเข้ามาขอเบอร์คนนี้ฉันจะต้องรีบเข้ามาขอเฟซขอไลน์ขอทำความรู้จักกับคนนี้ครับ คนเวลาเขามองคุณเนี่ยเขารู้สึกว่ามันไม่น่ามีความเร่งด่วนเลยที่ผมจะต้องวิ่งเข้าไปหาคุณต้องขยับเข้าไปหาคุณอันเกิดมาจากหนึ่งครับการโพสต์ว่าโสดลงโซเชียลมีเดีย นะครับการโพสต์โสดลงโซเชียลมีเดียนะครับการโพสต์เศร้าการโพสต์ hurt นะครับการโพสต์ประชดชีวิตหรือการโพสต์คำคมบางคำครับที่มันทำให้คนรู้สึกว่าคุณกำลังเศร้าคุณกำลังท้อ คุณกำลังเฟลคือดูเหมือนไม่มีอะไรทำต่างๆพวกนี้ครับคือเราจะกลายเป็นคนที่ขาดเสน่ห์อย่างมากนะครับเพราะงั้นเนี่ยในโซเชียลมีเดียเนี่ยส่วนนี้พยายามปรับเกี่ยวกับให้คนได้เห็นว่าฉันก็มีงานทำฉันก็มีกิจกรรมของฉันที่ฉันจะต้องทำฉันก็มีเรื่องวุ่นๆของฉันที่ฉันจะต้องจัดการต่างๆเมื่อไหร่ก็ตามครับที่คุณแก้ปัญหา3ข้อนี้จะทำให้คนที่มองเข้ามาหาคุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์และรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เขาจะต้องรีบตัดสินใจเข้ามาทำความรู้จักกับคุณนั่นเองครับถ้าพวกเราชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ดีๆแบบนี้หรือถ้าวันนี้พวกเรากำลังอกหักให้ทักหาครูคมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ